อันนี้มันมีแม่นว่านสี่ทิศเด้นี่นะ มันว่านเพนเลยนี่ ถ้าสี่ทิศมันจะต้องได้สี่อัน อันนี้ผัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 อันพู้นได้นี่นะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แฟรี่โทเปีย ดอกไม้ ดอกไม้แห่งจินตนาการของวอลต์ดิสนีย์ คืออันแก้วมังกร หาว่านขะลอดบ่นี่นะ ว่านขะลอด ว่านขะลอดกับว่านส้นคนละอันบ่ นี่ว่านส้นนี่ อันนี้อนุรักษ์ไว้เด้อนี่นะ อันนี้นะ เฮ้อมันแยกหน่อเฮ้อได้เด้อ เพราะว่ามันหายาก แยกหน่อไว้หลายๆ เดี๋ยวผสมดินมาเซอนี่ เฮ้อมันออกหลายๆ หายาก ถ้าอันอักเสบเพนเลยนี่นะ ปาดมาอันขางไฟแล้วห่มนะ ดีเร็วคือเพนเลยนี่ โอ้ย เผิ้งมีได้บ่เผิ้งนะ คืนนี้ก็ฝันเห็นเผิ้งบ่หรือแนวเลยเนาะ